ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราวันนี้เรากำลังพูดถึง Honda HR-V Facelift 2026 การอัปเดตรอบนี้ถึงจะไม่ใช่เจเนอเรชันใหม่ทั้งหมด แต่เป็นการอัปเกรดที่สำคัญมาก เพราะ HR-V เป็นรถ crossover ที่ขายได้ในหลายประเทศ พร้อมกันทั้งเอเชีย อเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง ดังนั้นเวลา Honda ปรับ HR-V มันมีผลต่อทิศทางดีไซน์ของ Honda SUV ขนาดเล็ก ในอนาคตด้วยรอบนี้ HR-V ดูพรีเมียมขึ้นทันสมัยขึ้น และลงตัวมากกว่าเดิม ภายนอกด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ ทั้งชุดกระจังหน้ากว้างขึ้น โครมบางลงดีไซน์กันชนคมชัดขึ้นไฟหน้าใหม่ดีไลน์ใหม่ ให้ความรู้สึกแพงขึ้นชัดเจนภาพรวมด้านหน้าเริ่มเข้าใกล้ดีไซน์ของ Honda Prologue และ Pilot รุ่นใหม่ Honda ต้องการให้ HR-V มีความสปอร์ตแต่ดูผู้ใหญ่ขึ้นด้านข้างทรงเดิมประมาณ 90%แต่ลายล้อใหม่ และบางตลาดจะได้ล้อ 18 นิ้วแบบ finish พรีเมียมด้านท้าย มีดีไซน์ไฟท้ายลายใหม่ ทรง light bar ดูมีมิติขึ้น ท่อไอเสียซ่อน เพื่อภาพรวมแบบพรีเมียม ส่วนสีภายนอกเพิ่ม 2 สีใหม่ สีแดงเข้มเมทัลลิก และสีเงินด้านพิเศษ แอโรไดนามิกดีขึ้นเล็กน้อย เพราะกันชนหน้าและท้ายปรับทรงใหม่ ด้านในห้องโดยสาร Honda ปรับวัสดุและสัมผัสให้ดีขึ้น Dashboard Layout ยังเป็นแบบมินิมอลแบบเดิม แต่ใช้ Soft Touch เพิ่มขึ้นหลายจุดรุ่นสูง จะได้ Ambient Light ใต้เส้นช่องแอร์หน้าจอกลางใหญ่ขึ้นเป็น 11 นิ้ว UI ใหม่เร็วขึ้นไหลลื่นขึ้น รองรับ Apple CarPlay Wireless และ Android Auto Wireless รุ่นกลางขึ้นไปมาตรวัดดิจิทัลปรับหน้าตา UI ใหม่ กราฟิกสวยขึ้น สามารถเปลี่ยนวิจิตตรงกลางเป็นแผนที่หรือ Power Flow ถ้าเป็นไฮบริดเบาะนั่งลายเย็บใหม่ นั่งสบายขึ้นโฟมแน่นขึ้นดูพรีเมียมขึ้นชัดเจนจุดนี้ Honda ตั้งใจจะทำให้ HR-V แข่งได้กับ Corolla Cross Facelift Seltos Refresh และ Nissan Kicks Gen ใหม่ เรื่องพื้นที่ HR-V ยังได้เปรียบมากเบาะหลังยังนั่งสบายที่สุดกลุ่ม และยังมี Magic Seat พับแบบ Honda ได้เหมือนเดิมการใช้งานจริงในเมืองหรือขนของสูงๆ HR-V ยังคือแชมป์ความอเนกประสงค์ ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ปรับใหม่ เซ็นเซอร์กล้องเรดาร์ดีขึ้น โดยเฉพาะตอนกลางคืน Lane Centering ทำงานเนียนขึ้น Adaptive Cruise ทำงานลื่นขึ้น กล้อง 360 มีในบางรุ่นย่อย พลังงานเครื่องยนต์จะต่างกันตามภูมิภาคเอเชียและยุโรป จะใช้ 1.5e HEV เหมือนเดิม แต่ Honda ปรับให้ประหยัดขึ้นประมาณ 3-4%พละกำลังดีขึ้นเล็กน้อยอัตราเร่งต้นดีขึ้น รู้สึก linear มากขึ้นในบางตลาด เช่น US และตะวันออกกลางจะยังมี 2.0 NA หรือ 1.5 เทอร์โบให้เลือก ซึ่งรอบนี้เทอร์โบปรับจูน torque ช่วง 1700 ถึง 3000 RPM ให้เสถียรขึ้นเกียร์ CVT ปรับใหม่ ลดอาการยืดๆ เพิ่มความรู้สึกต่อเนื่องตอนกดคันเร่งเต็มๆ ความประหยัดน้ำมันยังดีสุดๆ โดยเฉพาะไฮบริดขับในเมืองตัวเลขจริงทำได้ดีมาก Honda เน้นให้ขับ EV Mode ในจังหวะคลานช้าในเมือง ซึ่งนี่คือทิศทาง Honda ทั้งแบรนด์แม้แบตจะไม่ใหญ่แต่ Logic Hybrid ฉลาดมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ HR-V Hybrid ขายดีมากในไทย อินโด สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ราคาแต่ละประเทศจะต่างกัน แต่ส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้นประมาณ 3-5%ตามรุ่นย่อยแต่ Honda ให้ของเพิ่ม ทั้งวัสดุเทคโนโลยีความปลอดภัย ดังนั้นราคาที่เพิ่มก็สมเหตุผล